รุ่งอรุณเชิดชัน ที่ฝันไฟ อุ่นเอ่ยอุ่นไอแสงแห่งระวี เสียงนกขับขาน หวานปานดนตรีขับกล่อมชีวิตให้ชื่นใจ รุ่งอรุณเริ่มแล้วชีวิตใหม่ อุ่นเอ่ยอุ่นไอรักและหวังดี ซึ้งใจจดจำน้ำมิตรไมตรีไม่มีพรมแดนขีดขั้นแบ่งคน ปรารถนา ถึงวันสดใสในสากล สิ้นการเบียดเบียนเหยียดฉันแบ่งชนทุกคนต่างมีศักดิ์ศรี รุ่งอรุณเชิดชัน ที่ฝันไป อุ่นเอ่ยอุ่นไอแสงแห่งระวี ศรัทธาร่วมกันสรรสร้างความดีประกาศศักดิ์ศรีคุณค่าแห่งคน ปรารถนา ถึงวันสดใสในสากล สิ้นการเบียดเบียนเหยียดฉั นแบ่งชนทุกคนต่างมีศักดิ์ศรี รุ่งอรุณเชิดชัน ที่ฝันไฟ อุ่นเอ่ยอุ่นไอแสงแห่งระวี ศรัทธาร่วมกันสรรสร้างความดีประกาศศักดิ์ศรีคุณค่าแห่งคน สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทางบ้าน พี่น้องคนเสื้อแดงและประชาชนไทย ทุกท่านนะฮะที่ได้รับชม ดิฉันมาวันนี้ นะฮะมาพบกับพี่น้องทางบ้าน ด้วยความหนักใจหลายประการ แต่อย่างไรก็ตาม ภาระหน้าที่ของเราก็ต้องเดินหน้าต่อไป นะฮะก่อนที่เราจะนำมาสู่หัวข้อ ที่เราจะมาพูดที่ค่อนข้างยาวสักหน่อยต่อเนื่องจากรอบก่อน ก็คือว่าด้วยปัญหาความขัดแย้งในประเทศไทยและทางออกเนี่ยนะฮะ ก็ขอเรียนข่าว สำคัญเฉพาะหน้าก็คือ อ่าเราได้รับบันทึกการแจ้งและรับทราบ เหตุแห่งการร้องเรียน ของคุณจตุพรพรหมพันธ์นะคะซึ่งเป็นเอกสารที่มาจาก กกต.นะคะเป็นเอกสารที่มาจากกกต.แจ้ง นะคะเหตุขัดข้อง ในการรับรอง นะคะแจ้งเหตุขัดขัดข้อง ขัดข้องในการรับรองนะคะ อ่าอันนี้นะคะยาว มาจนถึงนี้นะคะ ก็เนื้อหาก็จะอยู่ที่นี่และรวมทั้งหน้าหลัง หน้าหลัง ในเชิงข้อสรุปด้วยนะคะ นี่ค่ะ หน้าหลัง นะคะ แล้วก็เป็นลายเซ็นรับทราบของจตุพรนะคะ ในจดหมายในบันทึกอันนี้เนี่ย แจ้งเหตุขัดข้องนะคะโดย สาระสำคัญว่า มีการร้องคัดค้านว่าคุณจตุพรเป็นบุคคลต้องห้าม มิให้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันเลือกตั้งตามมาตราร้อยวงเล็บสามของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย เป็นเหตุให้ขาดจากสมาชิกภาพของพรรคเพื่อไทยตามมาตรา ยี่สิบ อันนี้เป็นคำร้องนะคะ ของพรบประกอบรัฐธรรมนูญ และสิ้นสุด การเป็นสมาชิกภาพพรรคเพื่อไทยตามข้อบังคับสิบวงเล็บห้า นะฮะ แล้ว ก็ แจ้งและรับทราบข้อกล่าวหา นะฮะตามมาตรา ยี่สิบสี่ แห่งพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งและข้อ สี่สิบสี่ ทีนี้ ตรงนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.จึงขอแจ้งให้ท่านให้นายจตุพร พรหมพันธ์ทราบเหตุแห่งการร้องเรียนดังนี้ กรณีที่ท่านเป็นบุคคลต้องห้าม มิให้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ในวันเลือกตั้งตามมาตราร้อยวงเล็บสามของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองห้าห้าศูนย์ เป็นเหตุให้ขาดจากสมาชิกพรรคเพื่อไทยตามมาตรา ยี่สิบ วงเล็บสาม แห่งพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง สองห้าห้าศูนย์ จึงขาดคุณสมบัติที่จะเป็นสมาชิกผู้แทนราษฎร ส่วนหน้าหลังที่เมื่อกี้ที่พี่น้องเห็นนะฮะ ทั้งนี้ได้แจ้งเหตุแห่งการร้องเรียนให้ผู้ถูกร้องเรียน ทราบไว้ด้วยว่าในการไต่สวนนี้ผู้ร้องมีสิทธิ์ที่จะให้ถ้อยคำ โดยทำเป็นหนังสือชี้แจงข้อเท็จจริง หรือแสดงพยานหลักฐานเกี่ยวกับเหตุที่ถูกร้องเรียนและสามารถนำทนายความหรือบุคคลที่ตนไว้วางใจ เข้าร่วมฟังการชี้แจงได้ด้วยทั้งนี้ขอให้ส่งหนังสือชี้แจงภายในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ไม่เกินเวลาเที่ยง แล้วก็ข้าพเจ้าหมายถึงนายจตุพรพรหมพันธ์รับทราบข้อร้องเรียน นะคะในวันที่ ยี่สิบสอง เวลา สิบห้านาฬิกาแล้วก็เป็นลายเซ็นของคุณจตุพร ดังนั้นนี่จึงเป็นเรื่องที่จะแจ้งข่าว ให้พี่น้องทราบว่าในวันจันทร์ทนาย นะคะและพวกเราส่วนหนึ่งนะคะก็คงจะ เข้า ร้องเรียนที่กกต.เพราะว่า ในในในท้ายจดหมายนี้ผู้ถูกร้องมีสิทธิ์ที่จะให้ถ้อยคำ โดยทำเป็นหนังสือชี้แจงข้อเท็จจริง และสามารถนำทนายความหรือบุคคลที่ตนไว้วางใจเข้าร่วมฟังการชี้แจงได้ด้วยเพราะนั้นก็น่าจะมีทนายความ และพวกเราจำนวนหนึ่งไปที่กกต.ในวันจันทร์เช้า เพื่อไปชี้แจงเหตุแห่งการที่เรามีความคิดเห็นว่า คุณจตุพร ทำไมถึงควรถูกรับรอง นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้ เราในวันนี้ในตอนกลางวันนะคะเพราะว่า เราจะออกอากาศในตอนกลางคืน ก็ได้ปรึกษาหารือในการที่จะโต้แย้งแล้วก็แสดงหลักการและเหตุผล ว่าทำไมคุณจตุพร ถึงควรรับรองและไม่ได้ผิดตรงไหนนะคะดังที่เราเคยได้คุยกันมาก่อนแล้วว่ามันมีสองประเด็นการทำความทุจริตนะฮะ หรือว่าประพฤติมิชอบในท่ามกลางการ หาเสียง คุณจตุพรอยู่ในคุกไม่ได้ไปทำอะไรเลยส่วนประเด็นคุณสมบัติก็เป็นประเด็นที่ ได้รับรองไปแล้วแต่แม้มีผู้ร้อง นะคะแม้มีผู้ร้องถ้าแม้กกต.จะใช้สิทธิ์ตรงนี้ซึ่งจริงๆไม่ ไม่ควรจะใช้แล้วเพราะว่าได้รับรองไปแล้ว ก็ต้องมีหลักการว่าจะวินิจฉัยอย่างไร นะหรือว่า สมควรที่จะต้องนำสู่ศาล นะฮะในความคิดเห็นของเราก็ควรจะเป็นประการหลังแต่ว่ารายละเอียดต่างๆขอให้เป็นภาระหน้าที่ของฝ่ายกฎหมายในการทำหนังสือชี้แจง แต่แน่นอนในจุดยืนของเรา นะฮะเรามีความคิดเห็นว่า พรรคเพื่อไทยและคุณจตุพรพรหมพันธ์ซึ่งอยู่ในบัญชีรายชื่อ ในลำดับที่แปด ได้รับฉันทานุมัติจากประชาชน สิบห้าล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น นะคะ ร่วมสิบหกล้านเสียงรวมทั้ง ที่อาจจะ มีบัตรเสียและความไม่เรียบร้อยใดๆก็น่าจะประมาณ คิดว่าสัก สิบเจ็ดล้านกว่าๆและนอกจากนั้นประชาชนไทยถึงแม้เขาไม่เลือกพรรคเพื่อไทยเขาก็อยากให้บ้านเมืองไปด้วยความเรียบร้อย ดังนั้นนี่จึงไม่ใช่การกดดันกกต.แต่เราอยากจะบอกว่า คุณห้าคน มาจากคมช.และบัดนี้ คุณสนธิบุญยรัตน์กลินซึ่งเป็น เป็นหัวหน้าคมช.ทำการรัฐประหาร พรรคของคุณสนธิบุญยรัตน์กลิน ได้รับการสนับสนุนจากประชาชนแสนกว่าคนนั้นเท่านั้น และคณะคมช.เป็นผู้แต่งตั้งท่านนะ กกต.ในขณะที่ พรรคที่คุณจตุพรสังกัด มีคนสนับสนุนร่วมสิบเจ็ด ล้านคน หรือเอาแค่สิบหกล้านคนก็พอ กับ คนที่แต่งตั้งท่านแล้วไปทำพรรคการเมืองอ่ะ มีคนสนับสนุน นะฮะ แสนกว่าคนเท่านั้นน่ะ ท่านเข้าใจหรือเปล่า ว่าประชาชนเลือกข้างใคร ประชาชนเลือกข้างใคร แต่นี่เราไม่ได้หมายความว่าทำให้ท่านเนี่ย ไม่ใช้กฎหมาย หรือท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะทำงาน ท่านมีสิทธิ์ที่จะทำงานตามขอบเขตของกฎหมายแต่ว่าควรจะมีธงแห่งความยุติธรรม ไม่ใช่ธงแห่งความอยุติธรรมกำกับ เอาละนะฮะดิฉันก็จะพูดเพียงแค่นี้ ในส่วนของ คุณจตุพร กับกกต.
เรามองว่า น่าจะใช้นะคะการพิพากษาของศาลเป็นผู้ตัดสิน มากกว่า แม้ศาลจะไม่ยึดโยงกับประชาชน และศาลบางศาลอาจจะมีที่มาจากคมช.เหมือนกัน แต่เราก็คิดว่าโดยลักษณะของสถาบันน่าจะเหมาะสมกว่า นะคะอย่างไรก็ตามเดียนก็ฝากเอาไว้ว่า ฉันทานุมัติของประชาชนสิบหกล้านคน มันได้ชัดเจนในหมู่ สังคมไทยและสังคมโลกไปแล้ว ถ้าหากว่าท่านจะใช้อำนาจใดๆในขอบเขตอำนาจของท่าน นะคะก็ขอให้เป็นทางออกประเทศไทย นะคะดังที่เราจะมีการคุยต่อไป ทางออกประเทศไทยการแก้ปัญหาความขัดแย้งเน้นจะพูดในเชิงหลักทฤษฎีประสานกับความเป็นจริงในประเทศไทยด้วยค่ะ เราจะมาเข้าสู่หัวข้อ ในรอบ สัปดาห์ที่แล้ว เรียนได้พูดไปสองครั้ง ครั้งแรกพูดถึงปัญหาความขัดแย้งหลักในประเทศไทย นะฮะซึ่งชี้ให้เห็นว่า มี กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเข้าใจผิดคิดว่าขัดแย้งกับคุณทักษิณ แล้วเอาคุณทักษิณ นะฮะกับกลุ่มของตนเป็นความขัดแย้งหลักของประเทศไทย เมื่อมองอย่างนั้นก็ถือคุณทักษิณเป็นศัตรู ที่จะต้อง จัดการกัน หลายชั่วโคตรนะฮะ จัดการกันอย่างเกินกว่าความเป็นมนุษย์ทั่วไป แต่มันมันไม่ใช่เป็นแบบที่คิดนะคะ ไม่ใช่เป็นแบบที่คิดเพราะ ในที่สุด ท่านต้องประจักษ์ว่า ในความขัดแย้งนั้นจริงๆแล้วความขัดแย้งหลักท่านกำลังเผชิญหน้ากับประชาชนไม่ใช่คุณทักษิณ นะเพราะฉะนั้นความขัดแย้งหลักของสังคม นะคะ ความขัดแย้งหลักของสังคมไทย จึงเป็นความขัดแย้ง ระหว่างกลุ่มผู้ปกครองในเครือข่ายระบอบอำมาตย์กับประชาชนไทย ไม่ใช่ ระหว่างคุณทักษิณกับอำมาตย์แต่ประการใด และความขัดแย้งเชิงโครงสร้างก็เป็นความขัดแย้งของ รากฐานเศรษฐกิจในทุนนิยมโลกาภิวัตน์ขัดแย้งกันกับโครงสร้างชั้นบนซึ่งล้าหลังอนุรักษ์นิยมจารีตนิยม และต้องการที่จะทำให้ประเทศถอยหลังโดยทำให้รากฐานเศรษฐกิจถอยหลังซึ่งเป็นไปไม่ได้ เพราะนั้นทางออกประเทศไทยมีอย่างเดียวคือเดินหน้า ต้องทำให้ความขัดแย้ง ของโครงสร้างนี้หมดไปและความขัดแย้งเชิงโครงสร้างให้หมดไปมีอยู่ทางเดียวคือเปลี่ยนโครงสร้างชั้นบนของสังคม ที่มีเครือข่ายระบอบอำมาตย์ครอบงำอยู่นั้น ให้เป็นโครงสร้างที่สอดรับกับรากฐานเศรษฐกิจทุนนิยมโลกาภิวัตน์คือเป็นระบอบประชาธิปไตย นี่จึงเป็นทางออกประเทศไทยในแง่ความขัดแย้งเชิงโครงสร้าง นะคะเพราะนั้นนี่เป็นรอบที่ รอบที่แล้ว และมาใน ใน ชั่วโมง ที่สองในสัปดาห์ที่แล้ว เราพูดถึงการแปรเปลี่ยนระหว่างความขัดแย้งรองคือความขัดแย้งในกลุ่มผู้ปกครอง ซึ่งบางครั้งกลายเป็นความขัดแย้งหลักชั่วคราว ก็คือพูดถึงความแปรเปลี่ยนระหว่างความขัดแย้ง รองกลายเป็นความขัดแย้งหลักในชั้นต้นก็ คุณทักษิณก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของผู้ปกครองก็ขัดแย้งกับกลุ่มผู้ปกครองด้วยกันในเครือข่ายระบอบอำมาตย์ อันนั้นเป็นความขัดแย้งรอง ซึ่งกลายเป็นความขัดแย้งหลักชั่วคราวและเราได้เปรียบเทียบให้เห็นเหมือนเช่นยุคสิบสี่ตุลา เป็นต้นมานะซึ่งความขัดแย้งรองกลายเป็นความขัดแย้งหลักชั่วคราว และเมื่อความขัดแย้งรองก็คือความขัดแย้งในกลุ่มผู้ปกครองกลายเป็นความขัดแย้งหลักต่างฝ่ายต่างก็ต้องหาฐานรองรับคือแบ่งแยกประชาชนแล้ว เพื่อที่จะทำให้ฝ่ายตนเป็นฝ่ายชนะ และเมื่อใดฝ่ายใดเป็นฝ่ายชนะ ฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ฝ่ายที่ชนะก็จะแปรสภาพกลายเป็น ผู้ปกครอง ที่สมบูรณ์ ก็จะเป็นความขัดแย้งหลักที่แท้จริงกับประชาชนไทยซึ่งก็คือเหตุการณ์นี้ นั่นก็คือความขัดแย้งชั่วคราว ระหว่างคุณทักษิณ กับเครือข่ายระบอบอำมาตย์ ได้ถูกทำลาย นะฮะด้วยการทำรัฐประหาร และทางทหาร และการรัฐประหารทางกฎหมาย การใช้ตุลาการภิวัตน์ เมื่อถูกทำให้ หายไปชั่วคราว เครือข่ายระบอบอำมาตย์ขึ้นมาเป็นผู้ปกครองที่สมบูรณ์ จากการทำรัฐประหารจากการใช้ตุลาการภิวัตน์ ท่านจึง กลายเป็นคู่ขัดแย้งหลักกับประชาชน แต่หลายคนยังคิด แต่เพียงว่า ความขัดแย้งที่สำคัญคือขัดแย้งกับคุณทักษิณ จึงมองคุณทักษิณเป็นปฏิปักษ์ มองประชาชนเป็นลูกหาบ เป็นวัวควาย หรือเป็นคนที่เดินตามหลังคุณทักษิณ นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ยังดำรงอยู่ในสังคมไทย แต่เมื่อ อย่างไรอย่างไรก็ต้องมีการเลือกตั้ง เพราะว่านี่เป็นการหาทางออก ของประเทศไทย ในยุค ปัจจุบัน นะฮะในเมื่อชื่อการปกครองของเราว่าเป็นระบอบการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยคุณหนีไม่พ้นการเลือกตั้ง เพราะการเลือกตั้งเท่านั้นจึงเป็นทางออก ที่จะสามารถเปลี่ยนผู้ปกครองระดับหนึ่งได้เน้นใช้คำว่าผู้ปกครองระดับหนึ่งเพราะ การปกครอง ที่แท้จริงเนี่ยผู้ปกครองที่แท้จริงก็คือผู้กุมกลไกรัฐได้สมบูรณ์ แต่ในระบบการเลือกตั้งในสังคมไทย นะ ระบอบ การเมืองการปกครองของเรายังไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริง ผู้ที่ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้ง มาตั้งรัฐบาลไม่ได้หมายความว่าเขาควบคุมและยึดกุมกลไกรัฐได้ เขาจึงเป็นแต่เพียงแบ่งแยก อำนาจสามารถแบ่งอำนาจการปกครองไว้ได้ระดับหนึ่ง แต่ต้องดูว่าด้านหลักคือใคร ด้านหลักของสังคมไทยดิฉันยังเชื่อมั่นว่า เป็นเครือข่ายระบอบอมาตยาธิปไตย เพราะอำนาจสำคัญสำคัญกลไกรัฐที่สำคัญสำคัญยังไม่มีการยึดโยงกับประชาชน ยังมาจากการแต่งตั้ง และแม้กระทั่งจากรัฐประหารยังดำรงอยู่ดังที่เราเห็น องค์กรอิสระทั้งหลายทั้งปวงหลายองค์กรไม่ว่าจะเป็นกสม ไม่ว่าจะเป็นปปชกกต สารพัดนะฮะทั้งหลายเหล่านี้ยังมาจากรัฐธรรมนูญห้าสิบและมาจากมรดกของคมช คมชที่ยึดอำนาจและประธานคมช ขอพูดอีกครั้งหนึ่งว่า ไป ท่านโปรดทบทวน ท่านผู้ที่ทำรัฐประหารมาแล้ว ท่านผู้ที่สนับสนุนการทำรัฐประหารทั้งหลาย ท่านเห็นหรือไม่ว่า ผู้ทำการรัฐประหารผู้นำทำการรัฐประหารนั้น บัดนี้ เมื่อไปตั้งพรรคการเมืองและเข้า สู่สนามการเลือกตั้งมีคนเลือกแสนกว่าคน นี่ดิฉันไม่ได้เยาะเย้ยนะเพราะดิฉันไม่ได้พูดในนามพรรคการเมืองพูดในนามองค์กรประชาชนที่ต่อต้านการรัฐประหารและต้องการประชาธิปไตย ท่านรู้สึกอย่างไร ที่คู่ปฏิปักษ์ของท่าน ได้เสียงมาสิบห้าล้านเจ็ดแสนเสียง เจ็ดหมื่นกว่า ทั้งๆที่บล็อกกันเต็มเหนียว รณรงค์โหวตโนก็รณรงค์ นะฮะขนาดเอาเสือสิงห์กระทิงแรดวัวควายเนี่ยมาติดเต็มถนนไปหมดแล้วเป็นไงประชาชนก็เลือกวัวควายเสือสิงห์กระทิงแรดของท่านเนี่ยท่วมท้นมาเลือก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาเลือกก็สามสิบห้าล้านเลย ก็แสดงว่าเขามาเลือกวัวควายนั่นแหละมาเลือกเสือสิงห์กระทิงแรดที่กกตยังไม่กล้าปลดออกเลย ต้องรอให้หมดเวลาแล้วซาเล้งมาเก็บ ภาพวัวควายเสือสิงห์กระทิงแรดที่ประชันกับภาพผู้สมัคร ท่านมองเห็นหรือยังว่าประชาชนเขาได้ตัดสินแล้ว ตัดสินแล้ว คนสิบหกล้านเนี่ยจะเลือกพรรคนี้ แล้วที่เหลือไปเลือกพรรคอื่นๆพรรคที่ท่านสนับสนุนส่วนหนึ่ง ได้มาก็ไม่น้อยสิบเอ็ดล้านเสียง แสดงว่าแนวคิดประชาชนที่มาด้านอนุรักษ์นิยมก็มีพอควร นี่เป็นเรื่องดีนะ อย่าให้มีคนกลุ่มเดียวในสังคม ควรจะมีคนหลากหลายหลายกลุ่ม เพราะว่าความขัดแย้ง จะพัฒนาประเทศได้ แต่ คนทำรัฐประหารเนี่ย ไปทำพรรคการเมืองดิฉันเคยเผชิญหน้ากับท่านในบางรายการ ดิฉันก็ได้พูดคุยกันพอสมควร นะฮะ ขณะนั้น ท่านมาลงสมัครแล้วนะตั้งพรรคแล้วท่านยังมีความเชื่อมั่นว่าการทำรัฐประหารรอบก่อนชอบธรรมแต่รอบใหม่น่าจะไม่ชอบธรรม ท่านมองว่าประชาชนสนับสนุนการทำรัฐประหาร ขอโทษ ตอนนี้ของท่านมีแสนกว่าคนเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่คิดจะทำรัฐประหาร ไม่ว่าด้วยการทหารหรือด้วยวิธีการทางกฎหมายท่านดู คุณสนธิบุญยรัตน์กลินเป็นตัวอย่าง ขนาดอุตสาห์ไปเรียน นะ วิชาการทางรัฐศาสตร์เพิ่มเติม แล้วเป็นไงท่านได้แสนกว่าเสียง แสดงว่าท่านเข้าใจสังคมไทยที่เป็นจริงหรือเปล่า ท่านไม่เข้าใจหรอกว่า สิ่งที่ท่านคิดว่าท่านไปจัดการกับคุณทักษิณ ที่แท้ประชาชนส่วนใหญ่เขาไม่ได้คิดเหมือนท่าน ถึงแม้ว่าท่านจะไปมองว่าเขาโง่เง่าผ่านมาห้าปี ตัวเลขกลับมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้น เนี่ยจึงอยากจะเรียนว่าการทำรัฐประหาร การฆ่าคน นะฮะการปราบปรามเอาคนเข้าคุกตารางนี่ไม่ใช่ทางออกของประเทศไม่ใช่การแก้ปัญหา ในอดีต ในการเมืองการปกครอง ในระบอบ โบราณ ซึ่งมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขพระมหากษัตริย์ต้องเป็นนักรบ เหตุผลเพราะอะไร คือ พระมหากษัตริย์หรือซึ่งต้องเป็นนักรบหรือเป็นพระเจ้าแผ่นดินเนี่ย ต้องเป็นนักรบทั้งสิ้นอยู่ในวรรณะถ้าเดิมในวรรณะกษัตริย์คือวรรณะนักรบเพราะอะไร เพราะว่าทางออก ก็คือรบกัน ราชวงศ์หนึ่ง เอาชนะราชวงศ์หนึ่งถ้าราชวงศ์ไหนปกครองประเทศได้ดีประชาชน ชอบใจ มีอำนาจวาสนาก็ครองไปได้นานแต่ครองนานเท่าไหร่ การสืบราชสมบัติก็จะต้อง มีบางช่วงบางยุคที่เสื่อม แล้วทางออกเขาทำกันอย่างไร เขาก็รบสิคะก็ขึ้นตั้งตัวเป็นกษัตริย์คนใหม่แล้วรบ แล้วก็องค์ใหม่ ถ้า ดูแลประเทศชาติได้ดีบ้านเมืองก็สงบสุขร่มเย็นไปพักหนึ่ง แต่หลังจากนั้นความจำกัดทางประวัติศาสตร์วิถีคิด การสืบทอดราชสมบัติก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ นะฮะเรื่องที่มีแต่การรบ พุ่งเป็นทางออก ก็ต้องมีการปราบดาภิเษกนี่เป็นเรื่องธรรมดา และในสังคมไทย ถ้าไม่ใช่ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชระบอบอมาตยาธิปไตยก็ทับซ้อนกันอยู่ ดังนั้นพระมหากษัตริย์หลายพระองค์จึงจำเป็นที่จะต้องมีขุนนางขุนศึก เป็นผู้ค้ำจุนทำให้ระบอบอมาตยาธิปไตย ทับซ้อนอยู่กับ ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราช และในสังคมไทย นะฮะระบอบอมาตยาธิปไตยแข็งแกร่งตั้งแต่ยุคโบราณ จึงเลยมาจนยุคปัจจุบันและพระมหากษัตริย์ไทย ที่ แข็งแกร่ง และชื่อว่าเป็นระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชที่แท้จริงในยุค ไม่นานที่ผ่านมา คือรัชกาลที่ห้าค่ะเราต้องปิด ครึ่งเวลาแล้วมาพบกันอีกทีค่ะ